บทที่แปดสิบหก คาถานวรหคุณ วันรุ่งขึ้นสองสามีภรรยาพากันไปเยี่ยมคนเจ็บที่เขานำส่งโรงพยาบาล เมื่อฟังเรื่องราวของพระเจริญ ที่นายหล่อเป็นผู้เล่า คนทั้งสองรู้สึกสลดใจนัก จึงรับอาสาไปค้นหาศพท่านเพื่อนำส่งยังวัดพรหมบุรี นายหล่อจะขอมาด้วย หากแพทย์ไม่อนุญาตเพราะถ้าขยับเขยื้อนตัวจะทำให้หายช้า พระเจริญไม่หลับไปตอนตีห้า มารู้ตัวตื่นนอนตอนแปดโมงเช้า รู้สึกคันยุบยิบไปทั่วร่างโดยถูกยุงเหลือบลิ้นกัดกินเลือด บาดแผลตามตัวบัดนี้ มีเลือดแห้งกรังติดอยู่ ภิกษุหนุ่มกำลังคิดหาวิธีที่จะปีนขึ้นจากเหว ครั้นแหงนมองขึ้นเบื้องบนก็ให้นึกท้อ ปากเหวสูงชันออกอย่างนี้ ไม่รู้ว่าปีนขึ้นไปได้อย่างไร ใจหนึ่งนึกขอบคุณเทวดาฟ้าดิน ที่ช่วยชีวิตเอาไว้ คนที่ตกลงมาในเหวลึกออกอย่างนี้ก็ไม่น่าจะรอดชีวิต เมื่อสายตาชินกับความมืดท่านจึงเหลียวมองไปรอบๆตัว ใจหายวูบเมื่อพบรถของนายหล่อค้างอยู่บนต้นยาง ซึ่ง ขึ้นอยู่ในเหวในสภาพพังยับเยินไม่มีชิ้นดี คิดในใจว่า เดชะบุญที่รถไม่หล่นลงมาทับเรา มิฉะนั้นคงแบนแต๊ดแต่ มอดม้วยมรณาชีวาวายแวบ เป็นปลาแปลปิ้งไปแล้ว ท่านนึกขำๆทั้งที่สถานการณ์ไม่อำนวยให้มีอารมณ์ขันเกิดขึ้น คิดหนอคิดหนอ เราจะปีนขึ้นจากก้นเหวได้อย่างไรหนอ ท่านเริ่มใช้วิปัสสนากรรมฐาน ที่เคยร่ำเรียนมา ครั้นจะเดินจงกรมแล้วนั่งภาวนา สถานที่ก็ไม่อำนวย ด้วยว่าทั้งมืดทั้งคับแคบ เกิดเดินไปเหยียบงูเงี้ยวเขี้ยวขอก็จะกลายเป็นทุกข์ซ้อนทุกข์เข้าไปอีก เห็นจะไม่มีอะไรดีเท่ากับการสวดมนต์ คิดดังนั้นแล้วจึงตั้งสติ สวดพุทธคุณ ธรรมคุณสังฆคุณพาหุงมหากรุณิโก และกรณียเมตตสูตร สวดจบจึงแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เสร็จแล้วจึงตั้งจิตอธิษฐาน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดจนเจ้าป่าเจ้าเขา จงช่วยให้ท่านขึ้นจากเหวได้ อธิษฐานเสร็จพลันปัญญาก็เกิด ท่านรู้ว่าจะต้องปีนอย่างไรจึงจะไม่ตกลงมา เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นฉับพลันน่าอัศจรรย์ที่สุด จากนั้นจึงลงมือปฏิบัติการที่ต้องเสี่ยงกับความเป็นความตาย ภิกษุหนุ่มปีนขึ้นมาจากเหวอย่างเชื่องช้าและมีสติ เพราะหากพลาดย่อมหมายถึงเสียชีวิตหรืออย่างน้อยก็กลายเป็นคนพิการ หนึ่งชั่วโมงผ่านไป จึงได้มานั่งอยู่บนปากเหว มองลงไปข้างล่างก็ให้นึกเสียว ขณะเดียวกันก็นึกแปลกใจว่าตายขึ้นมาได้อย่างไรในเมื่อมันสูงชันออกอย่างนี้ ผ้าสบงที่นุ่งถูกแง่หินเกี่ยวจนขาดรุ่งริ่งแทบจะปกปิดร่างกายท่อนล่างไม่มิด นั่งยังไม่ทันหายเหนื่อยก็เห็นชายกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามา คงจะเป็นพวกหาหน่อไม้และของป่าเพราะมีหน่อไม้โผล่มาจากย่ามเก่าๆที่แต่ละคนสะพายไว้บนบ่า ดีแล้วเราจะได้อาศัยคนกลุ่มนี้พาไปยังหมู่บ้าน ภิกษุหนุ่มคิด ครั้นพวกเขาเห็นท่านกลับ พากันเข้าใจว่าเป็นคนบ้ามานั่งอยู่ จึงก้มลงเก็บก้อนหินขว้างเข้าใส่ วินาทีนั้นผู้ถูกขว้างนึกถึงกรรมเวรที่ทำไว้กับชายแก่ขี้เมา ด้วยการถีบแกตกลงไปในคลอง ตัวแกตัวสั่นงันงก ตะเกียกตะกายว่ายน้ำหนีไปแอบอยู่ที่พงอ้อ ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เด็กหนุ่มไม่ติดตามหากก้มลงคว้าก้อนหินก้อนดิน ปาข้ามคลองไปยังแก เสียงร้องโอ้ยโอ้ยด้วยความเจ็บปวด ขว้างหนำใจแล้วก็ตะโกนบอกว่า อย่าขึ้นมานะนอนอยู่ตรงนั้นแหละ พรุ่งนี้กูจะมาดู ถ้าขึ้นมาจะฆ่าให้ตายเลยเชียว ตาแก่ขี้เมาติดอยู่ในพงหญ้าวันกับคืนหนึ่ง ต้องหนาวเหน็บเจ็บปวดไปทั้งร่าง เพราะความกลัวเด็กหนุ่ม นี่เรากำลังชดใช้เวรใช้กรรมที่ก่อ ท่านบอกตัวเอง ไม่นึกโกรธเคืองพวกนั้นแม้แต่น้อย พวกเขาขว้างท่านจนเป็นที่พอใจแล้วจึงพากันเดินผ่านไป พระหนุ่มกำลังกำหนดเจ็บหนอเจ็บหนออยู่อย่างนั้น กระทั่งรถคันหนึ่งแล่นมา จอดอยู่เบื้องหน้าท่าน ผู้หญิงกับผู้ชายอายุราวสามสิบเศษ ลงจากรถเดินตรงมายังท่าน ทั้งสองนั่งลงกราบท่านสามครั้ง และผู้ชายเป็นคนพูดขึ้นว่า พระคุณเจ้าที่มากับคนชื่อหล่อ แล้วเกิดอุบัติเหตุเมื่อตอนหัวค่ำวานนี้ใช่ไหมครับ ได้ยินชื่อนายหล่อท่านก็ใจหาย มัวแต่ช่วยตัวเองให้ขึ้นมาจากเหว จึงลืมนึกถึงอีกคนหนึ่ง นายหล่ออาจจะนอนสลบอยู่ในรถก็ได้ ท่านน่าจะเดินไปดูที่รถ แต่ ก็ไม่ได้ไป นึกโกรธตัวเองที่ไม่รอบคอบ จึงตอบเข้าไปว่า ถูกแล้วโยม ลูกศิษย์อาตมาเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ แต่เอทำไมโยมถึงรู้ว่าเขาชื่อนายหล่อ หรือว่าเป็นญาติกัน ท่านถาม ไม่ได้เป็นญาติหรอกครับ ผมเห็นเขานอนสลบอยู่ข้างทาง จึงนำส่งโรงพยาบาล เมื่อกี้ก็ไปเยี่ยม จึงรู้ว่ามีพระคุณเจ้ามาด้วย เขาร้องไห้ใหญ่ โทษตัวเองว่าพาพระคุณเจ้ามาตาย โอ้นี่เขายังไม่ตายหรอกหรือ ถามอย่างดีใจ เขาคงนึกดีใจที่รู้ว่าพระคุณเจ้าปลอดภัยนะคะ คนเป็นผู้หญิงพูด บุรุษนั้นจึงแนะนำว่า หล่อนคือภรรยาของเขา พระคุณเจ้าคงมีของดีจึงรอดชีวิตมาได้ ดิฉันขอนิมนต์ไปฉันเพลที่บ้านนะคะ แต่ก่อนอื่นเห็นจะต้องไปซื้อผ้าไตรสักสำรับ มาถวายจีวรของท่านค้างอยู่บนยอดไม้โน่น หล่อนชี้ไปที่ต้นไม้เบื้องล่าง นั่นรถยังค้างอยู่บนต้นยางนี่ครับ คนเป็นสามีพูด เห็นจะเอาขึ้นลำบาก เหวลึกปานนั้น จะทำยังไงดีครับ เขาปรึกษา ก็คงต้องทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ ถ้าเอาขึ้นมาก็คงซ่อมไม่ไหว เพราะพังยับเยินไปทั้งคัน เผลอๆค่าซ่อมอาจแพงกว่าซื้อคันใหม่อีก ให้อยู่อย่างนั้นแหละ จะได้เป็นอนุสรณ์แห่งกรรมเวรที่อาตมาก่อขึ้น กรรมเวรอะไรครับ คนเป็นสามีถาม เอาละ เดี๋ยวอาตมาจะเล่าให้ฟัง ช่วยพาไปดูลูกศิษย์อาตมาหน่อย เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ท่านห่วงนายหล่อ หมอบอกว่าพ้นขีดอันตรายแล้วครับ แต่ห้ามขยับเขยื้อน เพราะเกรงจะหายช้า ตกลงว่าผมจะไปตลาดเพื่อซื้อไตรจีวรก่อน และนิมนต์ท่านไปฉันเพลที่บ้าน จากนั้นจึงพาไปเยี่ยมคนเจ็บ ตกลงตามนี้นะครับ นิมนต์ขึ้นรถ คนเป็นคฤหัสถ์บงการกึ่งเผด็จการนิดๆ คนเป็นพระจึงต้องทำตามด้วยไม่มีทางเลือก ท่านขึ้นไปนั่งคู่กับคนขับ ส่วนภรรยาของเขาย้ายไปนั่งข้างหลัง ระหว่างที่ขับรถไปยังตลาด เขาขอให้ท่านเล่าเรื่องกรรมเวร ที่ท่านได้ต้องตกเหว ซึ่งท่านก็เล่าให้เขาฟังด้วยความเต็มใจ กลับมาอยู่ที่วัดพรหมบุรีได้สามวัน พระเจริญก็มีอันต้องเดินทางอีก ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะท่านได้พบกับหลวงพ่อลีวัดบางปิ้ง ผู้ซึ่งธุดงค์ผ่านมาทางวัดพรหมบุรี เมื่อได้พูดคุยกับท่าน พระหนุ่มรู้สึกถูกอัธยาศัย จึงขออนุญาตติดตามไป เพื่อเรียนวิชาสะเดาะลูกกุญแจ หลวงพ่อลีเห็นพระหนุ่มมีความตั้งใจอยากเรียนวิชาจริงๆ จึงรับไว้เป็นศิษย์ จากนั้นอาจารย์กับลูกศิษย์ก็พากันเดินทางไปวัดบางปิ้ง ซึ่งอยู่จังหวัดสมุทรปราการ หลวงพ่อครับ เมื่อไรผมจะได้เรียนวิชาสะเดาะลูกกุญแจล่ะครับ พระหนุ่มทวงถาม หลังจากมาอยู่วัดบางปิ้งได้สองวัน เธออยากเรียนเมื่อไรก็เมื่อนั้น หลวงพ่อลีตอบ ถ้าอยากเรียนวันนี้ล่ะครับ เรียนวันนี้ฉันก็สอนวันนี้ และเดี๋ยวนี้เลยเป็นยังไง เธอพร้อมที่จะเรียนแล้วหรือยัง พร้อมแล้วครับ พระหนุ่มตอบหนักแน่น ถ้าเช่นนั้นก็ลงมือเรียนได้เลย วิธีของฉันก็คือต้องมัดตัวไว้ในป่าช้า แล้วว่าคาถา ถอดกลับไปกลับมา ทำไมต้องเรียนที่ป่าช้าด้วยล่ะครับ พระหนุ่มสงสัย จะได้เป็นเร็วๆยังไงล่ะ หรือว่าจะกลัวผี ก็ ก็ไม่กลัวหรอกครับ แข็งใจตอบ ไม่กลัวแปลว่ากลัว เอาให้แน่ กลัวหรือไม่กลัว กลัวก็ได้ครับ ท่านตอบตามจริงพร้อมยิ้มแย่ๆ กลัวน่ะดีแล้ว จะได้เรียนเสร็จเร็ว เอาละไปที่ป่าช้ากันเลย พูดจบก็ลุก ยืนขึ้น พระหนุ่มลุกขึ้นยืนตาม มือทั้งสองอยู่ในท่าประนม พูดว่า เออ คือมันจวนมืดแล้วครับหลวงพ่อ ไว้พรุ่งนี้เช้าค่อยเรียนดีกว่า เห็นลูกศิษย์ผัดเพี้ยน อาจารย์จึงว่า วิชาของฉันต้องเรียนเวลานี้ จะเรียนวันไหนก็ต้องเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็น ไปเลิกเอาตอนสามทุ่ม หรือถ้าเธอจะยืดเวลาไปห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ย่อมได้ ผมขอหดเข้ามาเป็นเลิกทุ่มได้ไหมครับ ลูกศิษย์ต่อรอง ยืดออกได้แต่หดเข้าไม่ได้ คือคำตอบของอาจารย์ พระเจริญก็ต้องคิดหนัก อยากได้วิชาก็อยาก กลัวผีก็กลัว จะทำอย่างไรดีหนอ ในที่สุดก็เลือกวิชา เพราะเมื่อนึกถึงหลวงตายีแล้ว ก็อยากเก่งเหมือนหลวงตารูปนั้น นิมนต์เลยครับหลวงพ่อผมพร้อมแล้ว ท่านกล่าวคำนิมนต์ปลอบใจตัวเองว่าเป็นยังไงก็เป็นกัน หลวงพ่อลีก็เดินไปหยิบเชือกหนึ่งเส้นพร้อมแม่กุญแจหนึ่งอัน แต่ไม่มีลูกกุญแจ ด้วยว่าไม่ต้องใช้ลูกกุญแจไขเพราะใช้จิตไขแทน หลวงพ่อเอาเชือกกุญแจจีนไปทำไมครับ และลูกกุญแจหายไปไหน เฉยๆเถอะเดี๋ยวก็รู้เอง ท่านพูดพลาง ส่งของสองสิ่งให้พระหนุ่มถือ เมื่อถึงป่าช้าหลวงพ่อลีพาพระหนุ่มไปใกล้ๆโลงศพที่ฝาโลงแง้มอยู่ ทำให้เห็นขาคนตายโผล่ออกมา โลงศพ จะเน่าส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง หลวงพ่อพาผมมาใกล้โลงศพทำไมครับ พาไปไกลๆอีกหน่อยเถอะเหม็นเน่าจะแย่อยู่แล้ว ท่านโอดครวญ ไกลจากโลงนี้แต่ไปใกล้โลงโน้นไหม โลงโน้นโน่นน่ะผีตายทั้งกลม ท่านชี้ไปที่โลงศพข้างหน้า งั้นเอาแค่โลงนี้ดีกว่าครับ ตอบเสียงอ่อยๆ แทบจะเลิกล้มความตั้งใจเสียเดี๋ยวนั้น หลวงพ่อลีจัดการให้ท่านยืนใต้ต้นไม้ที่ติดกับโลงศพ แล้วใช้เชือกมัดตัวท่านไว้กับต้นไม้ใส่กุญแจเสร็จสรรพ หลวงพ่อครับ กุญแจไม่มีลูก และผมจะทำยังไงครับ เกิดว่าคาถาและกุญแจไม่ออก ต้องหากุญแจมาไข ยังไงหลวงพ่อต้องช่วยทิ้งลูกกุญแจไว้กับผมด้วยนะครับ ท่านพยายามอ้อนวอน ลูกกุญแจไม่มี ฉันโยนทิ้งน้ำไปนานแล้ว เอาเถอะไม่ต้องห่วง ถ้าสามทุ่ม เธอยังไม่กลับไป ฉันจะมาสะเดาะกุญแจให้เอง ถ้างั้นหลวงพ่อต้องสะเดาะให้ผมดูก่อนจะได้ไหมครับ ผมจะได้อุ่นใจ ลูกศิษย์ขอร้อง ก็ได้ เธอจับตาดูให้ดีนะ พระเจริญจึงเพ่งไปที่กุญแจจีน พ่อหลวงพ่อลีว่าคาถาแล้วเป่าพรวดไปที่กุญแจ มันก็หลุดออกโดยง่าย พระหนุ่มรู้สึกได้กำลังใจ ท่านจะต้องทำให้ได้อย่างนี้ หลวงพ่อว่าคาถาอะไรครับกุญแจจึงหลุดออก คาถานวรหคุณ เป็นยังไงครับคาถานี้ ก็พุทธคุณเก้าไงล่ะ แต่เป็นแบบย่อเรียกอีกอย่างว่าหัวใจอิติปิโส เธอเคยได้ยินไหม หัวใจอิติปิโสน่ะ เคยครับ ผมเคยเรียนกับหลวงพ่อเดิม ไหนว่ามาสิ พระหนุ่มเรียนรู้มาจากหลวงพ่อเดิมแล้ว ว่า หัวใจอิติปิโสหรือพุทธคุณเก้า คืออสังวิสุโลปุสะภุพะ จึงตอบฉะฉานว่าอสังวิปุโลปุสะภุพะครับ เธอรู้ใช่ไหมว่าแต่ละคำย่อมาจากอะไร ทราบครับ ผมทราบคำแปลด้วย ถ้าเช่นนั้นก็ว่ามาให้หมด พระหนุ่มถูกทดสอบความรู้ อ อะย่อมาจากอรหังแปลว่าผู้ไกลจากกิเลส สังคือสัมมาสัมพุทโธแปลว่าผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง วิ คือ วิชาจรณะสัมปันโนแปลว่าผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุคือสุขโต แปลว่าเป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลคือโลกวิทูแปลว่าเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง ปุ คืออนุตตโลปุริสธรรมสารถิ แปลว่าเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สะ คือสัทธาเทวมนุษย์สานัง แปลว่าเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุ คือพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม พระคือภควาแปลว่าเป็นผู้มีความเจริญ จำแนกธรรม สั่งสอนสัตว์นี่คือพุทธคุณเก้าครับ พระหนุ่มตอบคล่องแคล่ว ดีมาก ฉันกำลังจะบอกเธอว่าที่กุญแจหลุดออกนั้นไม่ใช่เป่าคาถาเพียงแล้วกุญแจหลุดหรอกนะ แต่ฉันก็ไม่บอกว่ามันหลุดเพราะอะไร เธอต้องเรียนรู้เอาเอง ผมจะต้องทำอะไรบ้างครับ ก็ท่องอสังวิสุโลปุสะภุพะ กี่เที่ยวครับ ถึงจะทำให้กุญแจหลุดได้ ลูกศิษย์ถาม จะกี่เที่ยวก็ไม่สำคัญ ข้อสำคัญอยู่ที่การผูกและการถอด คือเธอต้องผูกคาถา ผูกเสร็จแล้วก็ถอดกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้จนกว่าจะชำนาญ ผมผูกไม่เป็นครับ แล้วก็ถอดไม่เป็นด้วย พระหนุ่มสารภาพ ผูกก็คือการบริกรรมว่าอสังวิสุโลปุสะภุพะ ส่วนถอดให้บริกรรมว่า พุสุสะปุโลสุวิสังอะ หลวงพ่อลีอธิบาย คือการท่องกลับไปกลับมานั่นเองใช่ไหมครับ พระเจริญเพิ่งเข้าใจความหมายของการผูกและถอดคาถา ซึ่งก็คือการบริกรรมพุทธคุณเก้า จากหนึ่งไปเก้า และจากเก้าย้อนกลับมาหนึ่งนั่นเอง ถูกต้องเป็นอันว่าเธอเข้าใจดีแล้วถ้าเช่นนั้นฉันไปแล้วนะเธอจะได้มีเวลาฝึกมากๆเดี๋ยวก่อนครับหลวงพ่อ อยู่เป็นเพื่อนผมก่อน พระหนุ่มรีบบอกด้วยว่าราตรีกำลังเข้ามาเยือน ซึ่งหมายความว่า ท่านจะถูกทิ้งให้อยู่ในป่าช้าอันเต็มไปด้วยโลงศพและกลิ่นเน่าเหม็นแต่เพียงผู้เดียว ถ้าฉันอยู่เป็นเพื่อนก็เท่ากับทวงเวลาให้เธอได้วิชาช้าเข้าไปอีก ฉันไม่อยากทวงความเจริญของลูกศิษย์ คือคำปฏิเสธอย่างนิ่มนวล สามทุ่มหลวงพ่ออย่าลืมมารับผมนะครับ ฉันเปลี่ยนใจไม่มาแล้ว ถ้าเธอคิดว่าฉันมา ก็จะใจจดใจจ่อว่าเมื่อไรจะถึงสามทุ่ม ถ้าฉันไม่มาเธอจะได้มีความพยายาม ต้องให้หลุดนะ ถ้าไม่หลุดก็อยู่ตรงนี้แหละ ท่านหมายถึงทำให้กุญแจหลุดออก แปลว่าผมต้องยืนอยู่อย่างนี้ทั้งคืน เกิดผมตาย หลวงพ่อบาปนะครับ พระหนุ่มพยายามหาเหตุผลมาอ้าง เธอก็อย่าตายสิฉันจะได้ไม่บาป หลวงพ่อลีตอบด้วยเหตุผลที่เหนือกว่า ผมไม่อยากตายหรอกครับ แต่ถ้าเกิดผมกลัวผีจนช็อกตายหลวงพ่อต้องบาปแน่นอน เธอไม่ตายหรอกฉันรู้ หลวงพ่อลีตอบ ท่านรู้ว่าลูกศิษย์จะเรียนสำเร็จในค่ำคืนนี้ จะสามารถสะเดาะกุญแจให้หลุดได้ ภายในหนึ่งชั่วโมงเพราะเขาได้กสิณมาแล้ว ก็ไม่แน่หรอกครับทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจังหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ เอาละเอาละไม่ต้องพูดมาก ขอให้ตั้งใจเรียนไป ฉันกลับกุฏิก่อนละ พูดจบท่านก็เดินกลับโดยไม่ฟังคำอ้อนวอนของลูกศิษย์ เมื่อถูกทิ้งให้อยู่แต่ผู้เดียว พระเจริญจึงเริ่มผูกคาถาด้วยการบริกรรมว่าอสังวิสุโป ปุสะภุพะ ผูกแล้วก็ถอด โดยบริกรรมย้อนกลับว่า พระพุทธปุโลสุวิสังอะ กลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้สักพักก็รู้สึกเบื่อ จึงหยุด ความมืดเข้าปกคลุมทั่วบริเวณ แม้จะมองไม่เห็นโลงศพชัดเจน แต่ก็พอเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ส่วนกลิ่นเหม็นเท่านั้นดูทวีความร้ายกาจยิ่งขึ้น ท่านโอดครวญในใจว่า เห็นจะตายกันคราวนี้นี่เอง อยู่ดีๆไม่ว่าดี ดันไม่ให้เขามัดไว้ใกล้กับโลงผี เสียงสุนัขหอนดังอยู่ใกล้ๆทำให้ท่านขนลุกไปทั้งตัว พยายามนึกว่าจะเอาคาถาบทไหนมากันผีดี ยิ่งกลัวมากก็ยิ่งคิดไม่ออก ในที่สุดจึงกำหนดกลัวหนอ กลัวหนอ กระทั่งความกลัวค่อยลดลง เมื่อจิตตั้งมั่นมากขึ้น ท่านจัดการทำตามอาจารย์สอน คือผูกคาถาด้วยการบริกรรม อสังวิสุโลปุ สะภุพะ แล้วจึงถอดด้วยการบริกรรมย้อนกลับว่า พระพุสะปุโลวิสุสังอะ ผูกแล้วถอด ถอดแล้วผูกอยู่อย่างนี้หนึ่งชั่วโมงเต็ม กุญแจจึงหลุดออกโดยที่ท่านไม่ต้องเป่าเพียงอย่างหลวงพ่อลีทำให้ดู ท่านเข้าใจในทันทีนั่นเองว่าที่กุญแจหลุดไม่ใช่เพราะคาถา ไม่ใช่การเอาคาถาไปไขกุญแจ หากเอาจิตไปไข และการที่จิตจะไขได้นั้น ต้องฝึกใจกล้า เมื่อใจกล้าก็ไม่กลัวผี จิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิก็มีพลัง สามารถไขกุญแจให้หลุดได้ ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรเลย เมื่อกุญแจหลุดท่านก็กดเข้าไปใหม่ แล้วทำอย่างเดิม คราวนี้กุญแจหลุดออกได้ในสามสิบนาที ท่านก็ฝึกให้เหลือน้อยลงน้อยลง เป็นยี่สิบนาที สิบนาที ห้านาที และชำนาญมากขึ้น ท่านสามารถทำให้มันหลุดได้ภายในหนึ่งวินาที นับเป็นการค้นพบวิชาอย่างใหม่ ที่ทำให้ตื่นเต้นและเพลิดเพลิน แต่พักใหญ่ๆ ท่านก็รู้สึกเบื่อ จึงเดินกลับกุฏิอย่างเหงาๆ เป็นไง นานไหมกว่าจะสะเดาะกุญแจได้ หลวงพ่อลีทัก หนึ่งชั่วโมงครับ จากนั้นผมก็นึก ฝึกฝนจนกระทั่งเหลือหนึ่งวินาที ลูกศิษย์รายงานด้วยท่าทางไม่ยินดียินร้าย เก่งนี่ แต่ดูเธอไม่ดีใจเลยนะ ทำหน้าอย่างกับเบื่อโลกอย่างนั้นแหละ ผมกำลังเบื่อโลกจริงๆครับ พระหนุ่มยอมรับแต่โดยดี เกิดอะไรขึ้นล่ะ เมื่อตอนหัวค่ำยังดูดีๆ อยู่เลยนี่ พอสามทุ่มกลับบนเบื่อโลกเสียแล้ว เธอนี่พิลึกจริง อาจารย์ตำหนิไกลๆ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ตอนหัวค่ำผมกระตือรือร้น อยากจะได้วิชาสะเดาะลูกกุญแจ แต่พอได้แล้วผมกลับรู้สึกเฉยๆ เพราะมาพิจารณาว่าวิชาคาถาอาคมต่างๆ ที่ผมเรียนรู้มานั้น มันแก้ทุกข์ไม่ได้ มีวิชาเดียวที่จะแก้ทุกข์ได้ ก็คือวิชาวิปัสสนากรรมฐาน แต่ผมกลับเรียนไม่จบ เลยกลายเป็นว่าที่จริงไม่ได้ ที่ได้ก็ที่ไม่จริง ผมเลยเบื่อเบื่อ คิดว่าจะเลิกเรียนวิชาคาถาอาคมแล้วจะกลับไปเรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐานให้จบดีกว่า เธอจะไปเรียนที่ไหนล่ะ ถามอย่างสนใจ ที่คณะห้า วัดมหาธาตุครับ อ๋อ เรียนกับเจ้าคุณโชดกนั่นเองท่านเก่งมากนะองค์นี้น่ะ ใครๆเขาเรียกท่านว่า ตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่เพราะท่านเก่งปริยัติมาก ส่วนการปฏิบัตินั้น ท่านไปเรียนมาจากประเทศพม่า เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ มหาศรีสยาดอ ท่านสอนแนวสติปัฏฐานสี่ หลวงพ่อลีพูดถึงพระอุดมวิชาญาณ ด้วยความเลื่อมใส ศรัทธา แล้วครับ ผมไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อน ถ้าเช่นนั้นก็แปลว่า ผมโชคดีมากที่ได้เป็นลูกศิษย์ของท่าน ท่านเมตตาผมมากครับ คนดีอย่างเธอใครเห็นเขาก็รักใคร่เมตตาทั้งนั้นแหละ ดูอย่างฉันก็รู้จักเธอเพียงวันเดียว ยังยอม ให้ติดสอยห้อยตามมาเรียนวิชา ปกติฉันไม่สอนใครง่ายๆหรอก อาจารย์บอกความในใจ ครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูง และผมขอเรียนว่าพรุ่งนี้เช้าผมจะขอลากลับวัดพรหมบุรีนะครับ ผมยังมีภาระอีกหลายประการ ที่วัดเสร็จสิ้นภารกิจแล้วผมจะเข้าบางกอกเพื่อเรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐานให้จบหลักสูตร ดีแล้วขอให้ประสบความสำเร็จโดยเร็วนะ ฉันดูเธอแล้วเห็นว่าเป็นผู้ที่ ช่วยเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ขยายกว้างขวาง ออกไปในทุกทิศ มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ขอให้จำเริญจำเริญเถอะนะ ท่านอวยชัยให้พร กราบขอบพระคุณหลวงพ่อครับ พระหนุ่มกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วจึงลุกออกไปยังกุฏิของท่านเพื่อพักผ่อน